นี่ค่ะ ปูนะคะ อีปูค่ะ อีปูนาจากช่องแข็งนะจ๊ะ มื้อนี้แม่น้องนีน่าก็สิมาเอาดองปูเด้อจ้ะ ดองปูนาไว้ตำส้มตำเด้อจ้ะ หรือว่าไว้กินกับอันยำบักม่วงนะจ๊ะ คิดอยากกินปูนะจ๊ะ ปูดองขายนะจ๊ะ ก็ต้องทำเองนะคะ นี่เด้อจ้ะ ปู ซื้อมาสองแพ็คจ้ะ แพ็คนี้เปิดแล้วจ้ะ ที่สิทำการล้างนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตแม่น้องนีน่าล้างปูก่อนเด้อจ้า ค่ะ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้องนะคะ แม่น้องนีน่าก็ได้ล้างปูเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็เครื่องปรุงเครื่องแต่งก็บ่มีอิหยังมากมายนะคะ ก็สิมีนะคะ มีปูนะจ๊ะ กระเทียมดองค่ะ น้ำปลานะจ๊ะ แม่น้องนีน่าใส่สองอย่างส่ำนี้ค่ะ ที่มาทำการหมักปูเด้อจ้ะ หรือว่าไม่ใช่หมักปูนะจ๊ะ หรือว่าดองปูค่ะ สิว่าหมักปูก็ได้เนาะค่ะ เป็นปุ๋ยดีค่ะ ดองปูเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ปูนะจ๊ะ ปูมาจากตลาดเอเชียนะคะ โอ้ย ปูนี้เพิ่งไปขุดมานะจ๊ะ เบิ่งติล่ะ อันขุดมาจากตลาดเอเชียเด้อจ้ะ นะคะ อยากได้ปูสะแหมจ้ะ มันบ่มีจ้ะ มันมีแต่ปูนานะคะ ปูไข่ๆเด้อจ้ะ มันเต็มท้องอยู่นะจ๊ะ ปูนี่นะจ๊ะ แม่น้องนีน่าก็สิมาทำการดองเด้อจ้ะ ต่อไปนี้ก็ขออนุญาตแม่น้องนีน่าดองก่อนเด้อจ้ะ ค่ะ แม่น้องนีน่าก็สิเอาปูมาเรียงนะคะ มาเรียงในโถแก้วก่อนเด้อค่ะ เรียงไว้นะคะ แม่น้องนีน่าก็สิบ่ต้องการให้ปูของแม่น้องนีน่าเนี่ยเค็มมากเกินไปนะคะ ก็สิทำการดองประมาณสัก 3 ชั่วโมงพอค่ะ บ่ดองโดนนะคะ เพราะว่าอันดองเสร็จแล้วก็สิมากินเลย ถึงประมาณนี้จ้ะ ไม่ทำการดองนานนะจ๊ะ ใจจริงนะคะ อยากตำบักพริกใส่นำ แต่ว่ากลัวมันเสีย ย้านว่าปูมันเสีย มันเก็บได้บ่นานนะคะ คันมันกินบ่หมดมันอิหยังจั่งซี้นะจ๊ะ ก็เลยใส่ปูด้านนอก ใส่พริกด้านนอกดีกว่าจ้ะ บ่ใส่พริกไปในปูดองนะจ๊ะ เรียงกันไปค่ะ โอ้ย คิดฮอดสมัยเป็นอันเด็กน้อยค่ะ เป็นผู้สาว เป็นผู้สาว เอ๊ะ สาวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะจ๊ะ กำลังสิเข้าวัยสาวนะจ๊ะ เด็กน้อยไปหาขุดปูตามคันนานะจ๊ะ กับหมู่ โอ้ย คิดฮอดสมัยตะกี้นะคะ แต่บ่รู้ว่าเดี๋ยวนี้อันสิยังมีปูให้กินบ่เด้อค่ะ คือจั่งสิดับแนวไปหมดแล้วว่า อันพากันฉีดยงฉีดยาใส่ข้าวนะจ๊ะ ก็สิฆ่าปูฆ่าหอยไปนำล่ะค่ะ ก็สิดับนงดับแนวล่ะค่ะ นะคะ แม่น้องนีน่าเรียงปูเรียบร้อยแล้วมันจ้ะ แล้วแม่น้องนีน่าก็สิหั่นน้ำกระเทียมดองใส่เด้อจ้ะ กับหัวกระเทียมดองใส่ลงไปเด้อจ้ะ ค่ะ แม่น้องนีน่าก็สิทำการหั่นกระเทียมดองไปเด้อจ้ะ นี่ค่ะ กระเทียมดองนะคะ ก็สิหั่นลงไปในอัน ใส่ไปในปูเด้อค่ะ ก็สิใส่กระเทียมดองไปนะจ๊ะ กระเทียมดองเราก็กินได้นะจ๊ะ ใส่ลงไปนำล่ะค่ะ บางคนก็สิใส่กระเทียมสดนะจ๊ะ สูตรใครสูตรมันนะจ๊ะ สูตรแม่น้องนีน่าใส่กระเทียมดองนะจ๊ะ ใส่กระเทียมดองไปด้วยเลย เราก็สิได้กินอันเวลายำก็สิใส่อันกระเทียมดองไปนำเด้อจ้ะ ยำปู อู้ย เว้าแล้วอยากกินเด้อค่ะ มื้อนี้เปรี้ยวปากนะจ๊ะ เปรี้ยวปากมากเลย สมัยอยู่เมืองไทยนะคะ กินปูดอง ปูแสมนะคะ ที่นี่มันไม่มีปูแสมนะจ๊ะ มันมีแต่ปูนาค่ะ มีแต่ปูนา ก็เลยเอานั่นล่ะค่ะ เอาปูนาล่ะค่ะ มาทำนะจ๊ะ ก็อร่อยเหมือนกันจ้ะ แก้ขัดไปก่อนเนาะ เฮ็ดจั่งใดค่ะ ช่วงนี้กลับเมืองไทยไม่ได้ก็ต้องแก้ขัดไปก่อนนะจ๊ะ หากับข้าวมาดัดแปลงนะจ๊ะ ใช่ไหมคะ ใส่ไปหมดเลยค่ะ แม่น้องนีน่าก็สิใส่ไปนะจ๊ะ ก็สิใส่กระเทียมดองลงไปก่อนเด้อจ้ะ ใส่ไปบนเนื้อปูนะจ๊ะ บ่ได้ทำมากมายค่ะ นะคะ ทำง่ายๆ สไตล์แม่น้องนีน่านะจ๊ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ให้หมดเลยนะจ๊ะ จากนั้นนะคะ จะใส่น้ำกระเทียมดองไปแน่ค่ะ ใส่น้ำกระเทียมดองไปในตัวปูนะจ๊ะ โอเค นะคะ กะเอาเด้อจ้ะ แม่น้องนีน่ากะเอานะจ๊ะ ผสมกับน้ำปลานะจ๊ะ จากนั้นก็จะเหยาะน้ำปลาลงไปนะจ๊ะ น้ำปลาให้ท่วม ให้ท่วมตัวปูเด้อจ้ะ ก็สิใส่ลงไปนะคะ น้ำปลานี่คือว่าบ่ได้เจาะจงนะคะ ว่าใส่ยี่ห้ออิหยังนะคะ กินน้ำปลาอะไรก็ใส่ยี่ห้อนั้นลงไปนะจ๊ะ เดี๋ยวสิหาว่าโฆษณาให้เพิ่นนะจ๊ะ แต่สิ่งสำคัญการดองปูก็ใส่น้ำปลาแบบว่าอันน้ำปลาดีๆ แน่นะคะ เพราะว่ามันสิ บางยี่ห้อก็น้ำปลาก็สิเค็มเกินไปนะจ๊ะ ใส่ลงไปนะจ๊ะ หมดขวดแน่นอนคิดว่านะจ๊ะ ใส่ลงไปนะจ๊ะ ท่วมตัวปูเลยล่ะค่ะ ใส่จนท่วมตัวปูเลยนะคะ หอมน้ำปลาค่ะ น้ำปลายี่ห้อนี้หอมๆ นะคะ บ่ได้โฆษณาให้ลาวเด้อจ้ะ แต่ว่าน้ำปลานี้อร่อยจริงๆ นะคะ สงสัยต้องเอามาเติมอีกค่ะ บ่พอนะจ๊ะ ต้องใส่ให้ท่วมตัวปูเด้อจ้ะ บ่ซั้นสิบ่เค็มนะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ แม่น้องนีน่าก็เติมน้ำปลานะจ๊ะ เติมน้ำปลาและกระเทียมดองลงไปแล้วนะคะ เห็นบ่คะ นะจ๊ะ เดี๋ยวอีก 3 ชั่วโมงมาติดตามค่ะว่ามันเค็มได้ที่บ่ หรือว่าต้องทิ้งไว้นานกว่านั้นนะจ๊ะ มาเบิ่งกันเด้อจ้ะ แม่น้องนีน่าก็สิมาทำยำมะม่วงนะจ๊ะ กุ้งดองยำมะม่วง โอ้ย เว้าแล้วน้ำลายไหลเด้อค่ะพี่น้อง เช็ดน้ำลายก่อนค่ะ น้ำลายเหี่ยเด้อจ้ะ น้ำหมากเหี่ยหรือน้ำลายเหี่ยก็บ่รู้นะจ๊ะ จ้า เดี๋ยวมาติดตามกันไปเด้อค่ะ พี่น้อง ปูแม่น้องนีน่านะคะ ที่ดองไว้เด้อค่ะ ครั้งแรกว่าสิดองไว้ชั่วโมงหนึ่ง 3 ชั่วโมงนะ ชั่วโมงหนึ่งถึง 3 ชั่วโมงนะจ๊ะ ไม่เค็มค่ะ นะจ๊ะ ก็เลยดองไว้คืนหนึ่งค่ะ พอดองไว้คืนหนึ่งนะคะ ปรากฏว่ามาชิมยามเช้า โอ้ย พี่น้องค่ะ แซ่บเด้อจ้ะ สูตรนี้แซ่บอีหลีนะจ๊ะ บ่ได้ขี้โม้นะคะ ลองทำเบิ่งเด้อค่ะ สูตรนี้แซ่บอีหลีค่ะ ไม่เค็มเกินไปนะจ๊ะ ใส่น้ำกระเทียมดอง แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะจ๊ะ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง อันยำกินเปล่าๆก็แซ่บนะจ๊ะ ครั้งแรกแม่น้องนีน่าว่าสิยำใส่บักม่วงนะจ๊ะ ไปมาไปมา บักม่วงน้องนีน่ากินหมดแล้วจ้ะ บ่เหลือบักม่วงให้แม่น้องนีน่าเลยจ้ะ แม่น้องนีน่าก็สิมาทำตำส้มตำเด้อจ้ะ จั่งใดก็ไปเบิ่งกันค่ะ แม่น้องนีน่าสิมาลองตำส้มตำนะคะ ว่าปูดองของแม่น้องนีน่านะคะ ว่ามันสิแซ่บบ่จ้ะ แต่ว่าประสบความสำเร็จนะจ๊ะ ปูกับมันบ่แม่นปูสดเด้อค่ะ แม่น้องนีน่าไปซื้อมาจากตู้แช่แข็งนะ ไปขุดมาจากตลาดเอเชียนะจ๊ะ ฮ่องกงมาร์เก็ตนะจ๊ะ ไปขุดมาเด้อค่ะ นะ มาดอง กะเยี่ยมเลยค่ะ ใช้ได้เลยนะ ไม่แพ้จากที่เมืองไทยเลยนะ แซ่บกว่าอยู่เมืองไทยเฮ็ดอีกนะคะ สูตรนี้นะจ๊ะ จะได้กลับมาค่ะ แม่น้องนีน่าสิลองตำส้มตำเบิ่งนะคะ ว่ามันสิแซ่บบ่นะจ๊ะ มาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ แม่น้องนีน่าสิมาตำส้มตำนะคะ ปูดองที่แม่น้องนีน่าดองไว้เด้อจ้ะ นี่เห็นบ่คะ ที่แม่น้องนีน่าทำการดองนะจ๊ะ วันนี้จะมาตำส้มตำเบิ่งค่ะ ว่ามันสิแซ่บบ่ หันตำบ่แซ่บบ่ได้เกี่ยวกับปูดองเด้อจ้ะ เกี่ยวกับคนตำเด้อจ้ะ มาค่ะ มาตำกัน หิวข้าวค่ะมื้อนี้ หิวข้าวมากๆเลยนะจ๊ะ ใส่ไปเลย พริกเต็มที่ ใส่ไปโขลกโขลก ใส่น้ำตาลปี๊บไปนิดหนึ่งนะคะ ใส่น้ำปลาร้าไปนะจ๊ะ มันยองยองนะคะ ยองยอง น้ำปลาร้า น้ำมะขามเปียก น้ำตาล กะเอาเลยค่ะ แซ่บบ่แซ่บเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ หิวค่ะตอนนี้ หิวมาก มะเขือเทศค่ะ ใส่ไปเลยนะจ๊ะ มะกอกค่ะ มะกอกเก็บมาจากตลาดเอเชียด้วยค่ะ เก็บมาจากฮ่องกงมาร์เก็ตนะจ๊ะ มะกอกนี่ ขึ้นไปปีนเก็บมะกอก มะเขือเฒ่าคือค่ะ เฒ่าคือยังคนตำเลยนะคะ มะเขือเนี่ยนะคะ ใส่ไปค่ะ นะคะ ยองยองไปค่ะ ใส่น้ำปูนะจ๊ะ น้ำปูที่หมักด้วยจ้ะ แล้วก็เอาน้ำปูนะคะ โอ้ย ใส่ไป ปูนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ปูเราดองเอง ใส่เยอะๆเลยค่ะ พูดแล้ว ปูเขาดองเองนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเต็มที่เลย บักนาว น่ากินบ่ค่ะ ยั่วๆนะคะ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินกับแม่น้องนีน่านะจ๊ะ ตำเองแซ่บเองย่องเองค่ะ ก็สิบอกแซ่บแซ่บนะคะพี่น้อง ก็ต้องแซ่บเพราะว่าตำเองนะคะ บ่มีคนซิมให้ก็กินผู้เดียวนี่แหละค่ะ นี่จ้ะ ส้มตำปูดองของแม่น้องนีน่าเด้อจ้ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้เลิกงานเมื่อยๆนะจ๊ะ หิวข้าวค่ะ ไปจกซิมอันปูดองของเจ้าของ เอ้ย แซ่บเด้อค่ะ บ่ง้อเมืองไทยแล้วค่ะ ทำกินเองนะคะ ปูดองทำเองอร่อยเองนะจ๊ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวกับแม่น้องนีน่านะจ๊ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้า คลิปต่อไปนะจ๊ะ